สำหรับในส่วนของผู้ป่วยยืนยันเพิ่มเนี่ย ในวันนี้นะครับมีรายงานเนี่ย50 ราย นะครับวันนี้พบเนี่ยจำนวน41 รายนะครับ
19 มีนาคม 2563 นับเป็นวันแรกและครั้งแรกที่กระทรวงสาธารณสุขออกแถลงการณ์วันเดียวถึง2รอบต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 และตัวเลขก็เพิ่มขึ้นเป็นดับเบิลเล่นเอาโลกโซเชียลรุมถล่มรัฐบาลแบบไม่ยั้งมือ โดนหนักสุดต้องยกให้เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเจ้าของวลีเด็ดโคโรนาไวรัส 2019 หรือโควิด -19 แค่ไข้หวัดธรรมดา ตามมาด้วยอีกวลีจะติดตั้งจุดคัดกรองที่สนามบินหาสวรรค์วิมานอะไรณวันนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 คงไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดาอีกแล้วเมื่อจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มทวีคูณขณะเดียวกันท่าทีของรัฐบาลเริ่มขยับและปรับกระบวนยุทธในการทำงานเพื่อรับมือโควิด -19 มากขึ้น การปรากฏตัวของพลเรือเอกประวิตร รุจิเทศผู้บัญชาการสำนักงานฝ่ายเสนาธิการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน 904 วปร.และพลเอกณัฐ อินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยนายแพทย์พิสิทธิ์ศรีประเสริฐรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขย่อมไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมดาแน่ ไม่เพียงเท่านั้นการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องวางมือทุกภารกิจเพื่อเดินทางด่วนมานั่งหัวโต๊ะร่วมประชุมที่กระทรวงสาธารณสุขจากทำเนียบรัฐบาลสู่จังหวัดนนทบุรีย่อมไม่ธรรมดากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสร้ายโควิด -19 ยังมีอะไรอีกไหมที่คนไทยไม่รู้หรือว่าเราคนไทยต้องพึ่งตัวเองดูแลตัวเองเมื่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 เริ่มส่อเค้าจะซ้ำรอยเมืองอู่ฮั่นที่วันแรกพบผู้ติดเชื้อ 300 คนวันที่2เพิ่มเป็น 700 คนและเพิ่มเป็น 1,700 คนในที่สุดสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนต้องประกาศปิดประเทศ เช่นเดียวกับมาเลเซียออสเตรเลียที่สั่งปิดประเทศไปก่อนหน้านั้นแต่ที่ฉงนช็อกโลกต้องยกให้วลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียที่สั่งปิดประเทศเป็นเวลา2 เดือน วงในระบุว่าปูตินสั่งทุกภาคส่วนคุมเข้มความปลอดภัยด้านสุขภาพให้ประชาชน ตรวจคัดกรองแบบเข้มข้น หลังพบผู้ป่วยเพียง 90 ราย ขณะเดียวกันขอให้ทุกครัวเรือนเตรียมอาหารให้พร้อมสำหรับดำรงชีพนาน 2 เดือน และให้อยู่ในบ้านเรือนไม่พบปะสังสรรค์ ย้อนมาดูประเทศไทย 19 มีนาคม 2563 ช่วงบ่ายๆ นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ออกมายืนยันว่าการรับมือโควิด-19 ของประเทศไทยและกระทรวงสาธารณสุขมาถูกทางแล้ว จะเพิ่มความเข้มข้นทุกประเทศที่จะเดินทางเข้าไทย
จากนี้ไป ทุกๆประเทศผู้ที่จะเดินทางมาจากประเทศใดก็ดีจะต้องมีใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าคุณไม่มีเชื้อโควิดและใบรับรองแพทย์จะต้องมีอายุไม่น้อยกว่า3วัน นอกจากนั้นก็จะต้องมี กรมธรรม์ประกันสุขภาพนะคะมูลค่า 100,000 เหรียญขึ้นไป ซึ่งก็หาไม่ได้ง่ายๆนะคะทั้งใบรับรองแพทย์แล้วก็กรมธรรม์ที่ว่านี้รวมไปถึงเมื่อมาถึงเมืองไทยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการที่จะต้องยอมรับให้มีการกักกันเพื่อที่จะดูแลเฝ้าสังเกตอาการ
เหนืออื่นใดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังขอความร่วมมือจากประชาชนงดเคลื่อนย้ายหรือออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็นแม้ประเทศไทยยังไม่มีประกาศเคอร์ฟิวก็ตาม ขณะที่กระแสเรียกร้องให้ปิดประเทศกระหึ่มโซเชียลพร้อมวลีเด็ดเจ็บแต่จบเมื่อสิ้นถ้อยแถลงของกระทรวงสาธารณสุขมีจำนวนผู้ป่วยใหม่เพิ่มทวีคูณและกระจายอยู่ทั่วประเทศไม่เกาะกลุ่มเฉพาะกรุงเทพมหานครอีกต่อไป สถานการณ์รุนแรงแบบนี้แล้วรัฐบาลเอาอยู่ไหมวันนี้คนไทยจะเป็นอย่างไร แล้วพรุ่งนี้ล่ะ